เรามาลองดู ชีวิตของผู้ก่อเหตุคนนี้สักหน่อยไหมว่าเขาเป็นยังไงมาจากไหนแล้วปมอะไรที่มันสั่งสมเข้าไปในชีวิตเขาจนเขากลายเป็นฆาตกรแบบนี้ นะไล่เรียงกันนะคะเส้นทางชีวิตของผู้ก่อเหตุค่ะสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบหรือว่าหมู่แมนเขาก็เรียกกันว่าหมู่แมนนี่แหละอดีตตำรวจสภ.นาวังฆาตกรสังหารโหดนะเดินบนเส้นขนานเส้นทางชีวิตเขานะคะระหว่างบทบาทตำรวจก็คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กับทาสยาเสพติดแล้วอยู่แบบนี้คู่ขนานไปเรื่อยๆมากกว่าสิบปีนะคะจนวันสุดท้ายที่สวมเครื่องแบบสีกากีเนี่ยยังมีสารเสพติดในร่างกายอยู่เลยถ้าไล่เรียงไทม์ไลน์คุณผู้ชมได้เห็นบนหน้าจอพร้อมกันนะคะ ปีห้าหกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหมู่แมนเนี่ยบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนก่อน เสร็จแล้วนะคะก็ติดยศสิบตำรวจตรีตำแหน่งผบ.หมู่ปราบปรามสภ.ยานนาวาผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามตรงนี้แหละขยับมาอีกนิดนึงเลื่อนยศละหนึ่งกรกฎาคมปีห้าเก้าเลื่อนยศเป็นสิบตำรวจโท แล้วพอมาปีหกสิบ ยี่สิบสี่กรกฎาคมย้ายสังกัดค่ะสน.ลุมพินีตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะผบ.หมู่ปราบปรามเนี่ยแหละจนมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกสองเลื่อนยศเป็นสิบตำรวจเอกดูเหมือนก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆนะ
ครับ
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสิบกรกฎาคมปีหกสองย้ายสังกัดสภ.นาวังจังหวัดหนองบัวลำพูตำแหน่งเดิมของเขาหลังจากที่นครบาลมาย้ายมาในภูธรหมู่แมนหรือว่าสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบคนนี้นะคะเอาล่ะเริ่มเข้าไปสู่ใต้เงาของยาเสพติดละจมดิ่งลงไปเริ่มมีปัญหาทั้งเรื่องของทะเลาะกับแฟนเพราะว่าไม่ได้ย้ายตามมาอยู่ด้วยกันไปพึ่งยาเสพติด แล้วถ้าได้เห็นภาพนะช่วงเวลานั้นเนี่ยคือร่างกายของเขาคือผอมเลยนะคะอารมณ์ก็ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดเพื่อนตำรวจไม่มีใครอยากจะไปข้องแวะด้วยบางครั้งที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาถึงขั้นที่เขาเล่ากันนะบอกว่าเคยทำท่าเหมือนชักปืนขู่อ่ะ ขู่ผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งเพราะไม่พอใจที่ถูกต่อว่าที่ไม่ยอมคุ้มกันการเคลื่อนย้ายนำเงินเข้าเครื่อง เอ ที เอ็ม แต่ตัวเขาเนี่ยไปนอนอยู่ในรถที่จอดอยู่ด้านหน้าธนาคารแทน ตัวของสิบตำรวจเอกปัญญาต่อมาจากนั้นก็เริ่มคบกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพนักงานร้านคาราโอเกะเคยเป็นแฟนผู้ต้องหาคดียาเสพติดมาก่อน พอสองคนนี้คบกันลึกซึ้งเข้าไปก็เริ่มพาเพื่อนเนี่ยมามั่วสุมกินเหล้ากันส่งเสียงดังในห้องพักข้าราชการตำรวจและเป็นแบบนี้คือเป็นแบบประจำด้วยนะคะทำประจำทำบ่อยๆพอถูกเตือนเฮ้ยคนอื่นเขาเดือดร้อนเขารำคาญนะด่ากลับเลยแล้วเป็นการด่ากลับด้วยถ้อยคำที่หยาบคายด้วยบางครั้งลงมือทำร้ายคนอื่นแล้วก็เคยมีพฤติกรรมเอาปืนเนี่ยนะคะไปไล่ยิงสุนัขของประชาชนทั่วไปด้วยนี่คือพฤติกรรมของเขาจนทำลายชีวิตของผู้ก่อเหตุเนี่ยไล่เรียงมาเรื่อยๆกรกฎาคมปีหกสี่ค่ะ พันตำรวจเอกสุวัชชัยมลิทองผู้กำกับการสภ.นาวังเรียกตัวบอกว่าเอาละคุณต้องโดนทำทันบนละ ทำทันบนสิบตำรวจเอกปัญญาก็ยอมรับออกมาว่าอ๋อเสพยาบ้าแต่เสพตั้งแต่มัธยมแล้วนะ แล้วก็รับปากว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดผู้บังคับบัญชาก็เลยสั่งยึดอาวุธปืนเอาไว้ป้องกันการไปก่อเหตุร้ายที่อื่นปรากฏว่าตัวของสิบตำรวจเอกปัญญานะคะยังไม่เลิกไม่ได้เลิกพฤติกรรมตามที่รับปากที่ให้คำมั่นเอาไว้ยี่สิบมกราคมปีหกห้า สิบเอ็ดโมงครึ่งเวลาแม่นเลยนะคะตำรวจสืบสวนจังหวัดหนองบัวลำพูได้รับแจ้งเบาะแสว่าหมูแมนนี่ยังมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่เลยเขาก็ไปเลยไปตรวจสอบที่บ้านพักของตำรวจบ้านพักข้าราชการตำรวจเนี่ยแหละไปดูนะคะตรวจค้นก็ไปเจอยาบ้าลักษณะทรงกลมแบนๆไปเจออยู่หนึ่งเม็ดซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกใสวางอยู่บนตู้กับข้าว เจ้าตัวก็เลยจำใจต้องสารภาพนะคะว่ายาเนี่ยเป็นของผมเองรับมาจากเพื่อนที่เป็นอดีตตำรวจแล้วก็พูดคำว่าสูบยาบ้ามานานแล้วเมื่อก่อนมียาบ้าเป็นร้อยร้อยเม็ดไม่เห็นมีใครมาจับเลย แล้วก็บอกว่ายาบ้าของกลางที่จับกุมเนี่ยเป็นของตัวเองสุดท้ายก็เลยถูกตั้งกรรมการสอบแล้วตรงนี้แหละเป็นจุดพลิกชีวิตสำคัญเพราะว่าเขาถูกให้ออกจากราชการ
อืม ก็ขึ้นโรงขึ้นศาลไปนะครับคดีความของเขาอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความเครียดแล้วมาก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ